ขอให้เราใช้ประโยชน์ จากทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น กับเราที่นี่ ให้เป็นไป เพื่อ ส่งเสริม ให้เกิดความรู้สึกตัว อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรา หรืออะไรก็ตามที่เรา ก็ไปเกี่ยวข้อง กับผู้อื่นสิ่งอื่น ตลอดจนไม่ว่าจะมีกิจวัตรอะไร ที่เราต้องทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมู่คณะ ก็ให้ใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ให้เป็นไป เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติของเรา การปฏิบัติ โดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ย มันเป็นวิธีที่ เรียกว่าเป็นสากล อะไรที่เกิดขึ้นกับเรา อย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจความหงุดหงิดความโกรธความไม่พอใจความเครียด สิ่งเหล่านี้ในชีวิตคนปกติธรรมดาก็รังเกียจก็ไม่ชอบ แต่ว่า สิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นอุปกรณ์สำหรับการปฏิบัติได้ คือให้รู้ ให้รู้ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้น มันจะเกิดยืดยาวแค่ไหนเกิดหรือว่าเกิดสั้นแค่ไหน นะถ้าเรารู้ รู้ว่ามันเกิดขึ้นรู้ว่ามันมีอยู่ในใจ อันนั้นก็เรียกว่าเป็นการปฏิบัติแล้ว อย่าไปคิดพยายาม ไปกดข่มมันเอาไว้หรือไปเข้าใจว่าถ้าปฏิบัติก็ต้องกดข่มมัน นะ อันนั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์ หรือเป็นวิธีการที่ใช้ ในการภาวนาแนวอื่น แต่ว่า สำหรับการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ได้เรียกร้องให้เราทำอย่างนั้น ให้เพียงแค่เห็นเฉยๆรู้เฉยๆอะไรที่เกิดขึ้นกับกายและใจ ก็รู้นะรู้อย่างเดียว เพราะว่าเพียงแค่รู้นั้นเนี่ยมันก็ ทำให้ปล่อยให้วางได้การรู้ กับการละมันก็ไปด้วยกันรู้แล้วก็ละไปได้ นะฝึกให้รู้เฉยๆเท่านั้นแหละ เพราะการรู้เนี่ยมันก็ทำให้เราจะจำ สภาวะของอารมณ์ต่างๆได้ เมื่อมันเกิดขึ้นอีกก็จะจำได้ดีขึ้น เมื่อจำได้ดีขึ้นก็จะปล่อยวางได้เร็วขึ้น แต่ก่อน มันเหมือนว่าเข้าไปในอารมณ์เข้าไปในความคิด ก็เลยไม่จำสักที ถูกมันหลอกถูกมันพาหลงไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา หันมาตั้งตั้งหลักหมายว่า ต่อไปนี้อะไรเกิดขึ้นก็ตามก็จะรู้ก็จะรู้นะรู้อย่างเดียว อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน การรู้เฉยๆนี่ก็เหมือนการสาดแสงส่องเข้าไปในที่มืด ที่มืดมันก็หายไปเอง ไม่ต้องไปขับไล่ความมืด มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันเป็นหน้าที่ของแสงสว่าง เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับไอ้ความรู้สึกนึกคิดที่มันเกิดขึ้น ให้สติทำงานของเขาเอง สติทำงานยังไง สติก็คือพอเราลึกรู้ได้ก็กลับมาอยู่ที่ใจ กลับมาอยู่ที่กาย มันก็เป็นการละไอ้อารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นไปในตัว โกรธก็ดี เครียดก็ดี เกลียดก็ดี นะ ฟุ้งซ่านก็ดี มันพอรู้แล้วมันก็ละของมันไปเอง เพราะว่า เกิดความระลึกได้ก็จำได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อกี้เผลอไป เผลอไปคิด เมื่อกี้เผลอฟุ้งไปมันก็กลับมา อันนี้แหละเราทำอย่างนี้ได้ กับการทำงานทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทำงานก็ให้มีสติตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำงานที่ครัว หรือว่าทำงาน กวาดใบไม้ ถางหญ้า สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นงานที่ไม่ต้องใช้ความคิดอยู่แล้ว มันก็เหมาะสำหรับการที่เราจะ ทำโดยรู้กายไปด้วย มือเคลื่อนไหวไปมากับสิ่งต่างๆ ก็เพียงแต่รู้นะ ในอาการเคลื่อนไหวเหล่านั้น รู้รวมๆนะ ไม่ต้องเพ่ง นะ เวลาถางหญ้าก็ถางไป ไม่ต้องไปเพ่งที่ตรงใดจุดใดจุดหนึ่ง ให้มันรู้ไปรวมๆ อันนี้ก็เรียกว่ารู้สึกตัว หรือว่ารู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าไปเพ่งที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วบางทีมัน มันจะหลงลืมบางอย่างไป อย่างเช่นที่เราไปเพ่งที่มือเนี่ย เวลาถางหญ้าเราไปเพ่งที่มือ บางที ขณะนั้นเองเนี่ยก็อาจจะมีแมลงหรือว่ามีไส้เดือนอยู่ แต่ว่าใจเรามันไปเพ่งอยู่อยู่ที่มือที่กำลังจับจอบจับเสียม มันก็ไม่เห็น ไม่สังเกต ไส้เดือน บางทีก็ไปฟันไส้เดือนขาดก็มี เพราะว่าไม่ได้รู้ตัวทั่วพร้อม แต่ถ้ารู้ตัวทั่วพร้อมหรือมีสัมปชัญญะ มันก็จะรู้นะว่า จะต้อง ทำยังไงให้มันถูกต้อง งานการปฏิบัติเนี่ยมัน มีทั้งปฏิบัติแบบ ในรูปแบบแล้วก็นอกรูปแบบ นอกรูปแบบแล้วก็ทำไป กับงานกับการ หลวงพ่อคำเขียนใช้คำว่าฉวยโอกาสนะให้เรารู้จักฉวยโอกาส ก็คือว่าเอาทุกอย่างเป็นการปฏิบัติหมด ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติเนี่ยต้องเข้าไป หลีกเล้น การที่เราปฏิบัติจะเป็นหมู่คณะ มันก็เป็นการปฏิบัติทำในตัวได้ถ้าหากว่าเรามีสติอยู่กับงานที่เราทำ ในระหว่างที่เราอยู่กับกลุ่มชนเหล่านั้นอยู่กับเพื่อนๆเราก็สามารถจะอยู่แบบวิเวกได้อยู่คนเดียวได้การอยู่คนเดียวในอริยวินัย ไม่ได้หมายความว่า เก็บตัวไม่เกี่ยวข้องกับใครไม่ได้หมายความต้องอยู่ในป่าไม่ได้หมายความอยู่ในห้อง พระเจ้าตรัสว่าแม้อยู่ในป่าหลีกเล้น แต่หากว่า จิตมันผูกติดกับตัณหาผูกติดกับอารมณ์ก็ถือว่ามีเพื่อนสองคือไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อจิตปรุงแต่งไปกับอารมณ์จิตปรุงแต่งหรือผูกติดกับอารมณ์ แทนที่จะเห็นมันกลับไปผูกติดกับมันโดยเฉพาะตัณหา อันนี้ก็เรียกว่า มีเพื่อนสองไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว หรือแม้ว่าจะอยู่หลีกเล้นแต่ว่า ใจนี่ฟุ้งปรุงแต่งไปกับอดีต ไปกับเรื่องอนาคต ก็ไม่ใช่ว่าอยู่คนเดียวนะ พระองค์ตรัสว่า เมื่อใดก็ตามที่ละวางเรื่องที่ผ่านไปแล้วแล้วก็ไม่ไปกังวลกับเรื่องที่มัน ยังมาไม่ถึง ก็คือไม่ไม่หวนติดอยู่กับอดีตหรืออนาคต อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้อยู่ผู้เดียวนะแม้ว่าจะ มีคนอื่นอยู่รอบตัว แต่ว่า เราอยู่กับปัจจุบัน นะไม่ไป หวนติดกับอดีตกับอนาคต อันนี้เราอยู่คนเดียวในอริยวินัยนะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง ไม่มีใคร อยู่กับเราเลยอยู่ในป่าผู้เดียว อันนั้นก็เรียกว่าเป็นการอยู่ผู้เดียวในทาง สมมุตินะ แต่ว่าถ้าใจมันฟุ้งไปเพลินไปกับอดีตอนาคต หรือว่าไปผูกติดกับตัณหานี้เรียกว่า ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปคิดว่าโอ้ถ้าต้องไปทำงานกับหมู่คณะแล้วนี่มันจะ เป็น อุปสรรคกีดขวาง การหลีกเล่นของเราอันนั้นไม่ใช่ การหลีกเล่น ที่แท้จริงนี่ไม่ได้อยู่ที่ กายภาพ หรือว่าอยู่ที่ว่ามีคนแวดล้อมเราแค่ไหนแต่ว่า มันอยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องอะไรในใจของเรา ในใจของเราเป็นยังไงอยู่คนเดียวแต่ใจฟุ้งซ่านมันมีเสียงพูดอยู่ในหัวเราตลอดเวลา มีเสียงพูดอยู่ในหัวเราตลอดเวลานี่ก็เรียกว่า ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของการ ปฏิบัติ นะการเจริญสติ นะมัน ทำได้ตลอดเวลาแม้ขณะที่เรานั่งอยู่นี้ ขณะที่เรานั่งฟังอยู่นี้มันก็เจริญสติไปได้ ขณะที่ฟังอยู่บางทีเผลอคิด เผลอคิดออกไปเรื่องข้างนอก นะเผลอไปห่วงเรื่องงานเรื่องการเผลอไปห่วง ลูกหลานที่บ้าน แล้วก็ ประเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ตัวขึ้นมา ระลึกขึ้นมาได้ว่านี่เรากำลังนั่งฟังอยู่นะ เรากำลังอยู่ที่ศาลา ให้การระลึกได้ตรงนี้แหละคือสติ สติคือความระลึกได้ นะและถ้าระลึกได้ในเรื่องกายเรื่องใจมันเรานี่เราเรียกว่าสติปัฏฐานเป็นสัมมาสติ การระลึกได้เนี่ยมันระลึกได้หลายอย่าง ขณะที่เรานั่งอยู่นี้เราระลึกได้ถึง เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเรา เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นกับเรา คำพูดที่เขาด่าเรา อันนี้ก็สตินะแต่มันเป็นมิจฉาสติ เพราะมันระลึกได้แล้วเนี่ยมันทำให้ทุกข์ แล้วมันเป็นการระลึกเรื่องนอกตัวการระลึกเรื่องเรื่องนอกตัวนี่เราก็ใช้อยู่ประจำ ระลึกได้ว่าโอ้พรุ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้างพรุ่งนี้วันพระนะ เราต้องไปรวมกันทำวัดเช้าวัดเย็นที่ศาลานอก การระลึกได้แบบนี้ก็เป็นสติแต่มันเป็นการระลึกได้เรื่องนอกตัว นะแล้วก็เป็นการระลึกเกี่ยวกับเรื่องอนาคต แต่มาสัมมาสตินี่มันจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือว่ามันระลึกได้เกี่ยวกับกายและใจไม่ได้เรื่องนอกตัว นะ เผลอไป เผลอฟุ้งไปแล้วก็ระลึกได้ว่าอ๋อนี่เราเผลอไปนะ ระลึกได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้นั่งฟังอยู่ อันนี้คือระลึกได้เรื่องกายเรื่องใจของเราเอง หรือว่าแล้วก็เป็นการระลึกได้ในปัจจุบันด้วย ระลึกได้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน เดี๋ยวนี้ตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ขณะที่เผลอไปเผลอไปคิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงหลาน แล้วก็ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ อันนั้นแหละคือสัมมาสติคือสติปัฏฐาน มันเป็นการระลึกรู้ในกายและใจ ไม่ใช่ระลึกได้ในเรื่องนอกตัวระลึกได้ในเรื่องงาน ระลึกได้ ว่าต้องทำอะไรระลึกได้ว่า อาทิตย์หน้าจะมีงานอะไร หรือระลึกได้ว่าจำได้ว่าจากนี้ไปจะกลับบ้านนี้ จะต้องออกจากวัดแล้วจะไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วตรงไปยังไงถึงจะถึงแก้งคอ ระลึกได้แบบนี้มันเป็นระลึกได้นอกตัว มันไม่ใช่ สัมมาสติแต่มันก็ดีนะมันก็เป็นประโยชน์สำหรับการทำงานทำการได้แต่การระลึกได้บางอย่างมันก็ไม่มีประโยชน์เลย นะเช่นการไป ไประลึกถึงให้เหตุการณ์ที่มันมีแต่จะชวนให้เราทุกข์ มันแค่มันไม่ได้ระลึกได้อย่างเดียวมันจมอยู่ด้วยจมเข้าไปในในเหตุการณ์อย่างนั้นก็ทำให้ลืมตัว การปฏิบัติการเจริญสติปัฏฐานนี่มันก็ มีหลักการง่ายๆเท่านี้แหละก็คือว่ารู้กายรู้ใจแล้วก็ระลึกได้ในเรื่องของกายและใจ และสิ่งที่เป็นปัจจุบัน มันทำได้ตลอดเวลา นะทำวัดก็เจริญสติไปได้ใจมันเผลอก็รู้นะพอรู้แล้วกลับมาอยู่กับการสวดมนต์ แต่บางทีใจมันไปอยู่กับการสวดมนต์ไปคิดเอา บทสวดมนต์ไปปรุงแต่งไปนึกคิด ไปติดที่ถ้อยคำบางถ้อยคำอันนี้มันก็ลืมไปแล้วลืมปัจจุบันไปแล้วกลับมา ให้การเจริญสติของเรานี่มัน จึงเรียกว่ามันเป็นวิธีการที่สากลนะทำได้ ตลอดเวลา การงานเป็นการปฏิบัติธรรมแต่เพราะเหตุนี้ นะแม้แต่การกินข้าวก็เป็นการปฏิบัติธรรมได้เพราะว่าเป็นการเจริญสติไปด้วย เพลินกับรสชาติของอาหาร อ่า ก็รู้มันไม่เข้าไปในความเพลินนั้นเห็นความอร่อยแต่ไม่เข้าไปเพลินกับมัน ก็เป็นการเจริญสติได้ หรือว่าขยะแขยงอาหาร นะไม่ชอบรังเกียจ นะก็เห็นอาการเหล่านั้นที่เกิดขึ้นกับใจ มันเผ็ดขึ้นมาเผ็ดมากเผ็ดจนกระทั่งเรียกว่า จนร้อนไปหมดเลย ก็ให้เห็นเวทนานั้นอันนั้นแหละทุกขเวทนาแล้วเกิดขึ้น นะ ก็ให้มันให้มันเผ็ดแต่กายเผ็ดที่ปากแต่ว่าใจอย่าไปเผ็ดร้อนไปด้วย นี่การเจริญสติในขณะที่กินอาหารนี่มันก็ทำได้ วิธีการเจริญสติมันไม่มีเรื่องอะไรที่มัน ลึกลับซับซ้อนหรือเป็นเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์นะ บางคนการปฏิบัติเนี่ยบางคนคิดว่ามันต้องมีอะไรที่ หวือหวาแหวกแนว นะเห็นแสงสีเห็นนิมิต สามารถทำอะไรที่พิเศษพิสดารได้ นะไปคิดว่าการปฏิบัติ ในทางพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้น การปฏิบัติ นะที่เรียกว่าสติปัฏฐานหรือว่าเป็นการปฏิบัติที่ลัดตรงเข้าสู่แก่นแท้ของพุทธศาสนาเนี่ยคือเพื่อการพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรได้ เพราะว่าถึงแม้จะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีสามารถทายใจคนได้เห็นแสงสีเห็นนิมิต นะสามารถเข้าฌาน ในสิ่งเหล่านี้ก็ดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องที่เหนือสามัญที่คนธรรมดาจะทำได้ แต่ว่า ถามว่ามันช่วยให้พ้นทุกข์ไหม นะอย่างพระเทวทัตเนี่ยก็มีความสามารถ มีที่ปาฏิหาริย์หลายอย่างแต่ว่าก็ไม่ได้พ้นทุกข์ได้เลย กับเกิดมิจฉาทิฏฐิเข้าไปด้วยนะ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องถามว่าเออไอการปฏิบัติของเราเนี่ย มันช่วยลดความทุกข์ได้ไหม มันช่วยทำให้ตัวตน ขยายใหญ่ขึ้นหรือเปล่าหรือเกิดความยึดติดในตัวตนหรือเปล่า บางทีมีอิทธิปาฏิหาริย์สามารถทำนายอนาคตได้ ก็กลับเป็นทุกข์ด้วยเพราะว่าลาภสักการะมันเข้ามานะก็ทำให้ยึดติดในลาภสักการะนั้นนะทำให้ไม่สามารถที่จะเป็นอิสระจากความทุกข์ได้ อันนี้เรา ให้เราจับหลักให้ได้นะว่าการปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยมันก็ต้องนำไปสู่ ความพ้นทุกข์และจะพ้นทุกข์พ้นทุกข์ได้ต้องเกิดปัญญา นะต้องเกิดปัญญารู้เข้าใจความจริงของธรรมชาติที่เรียกว่าสัจธรรม ตรัสรู้เนี่ยผู้เจ้านี่มีความสามารถคือตรัสรู้ถึงเป็นพุทธเจ้าได้ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองตรัสรู้เรื่องอะไรก็ตรัสรู้เรื่องสัจธรรมความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันมีอะไรที่น่ายึดถือได้ แม้แต่ลาภสักการะชื่อเสียงนะมันก็ไม่สามารถจะเป็นที่ยึดถือได้ และที่จริงแล้วเนี่ย พอปฏิบัติแล้วเนี่ยจนกระทั่ง นะเข้าถึงความพ้นทุกข์แล้วชีวิตนี้ก็เป็นเหมือนสามัญ ไม่ได้มีอะไรที่พิสดารนะเคยมีคนถามพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ มีกิจวัตรอย่างไรบ้างในวันหนึ่งวันหนึ่งพระองค์ก็ตอบว่าก็ยืนเดินนั่งนอน คู่เหยียดเคลื่อนไหวก็มีสติมีความรู้สึกตัวเท่านั้นเองนะ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิสดาร นะบางทีเราไปคิดว่า ผู้ที่บรรลุธรรมขั้นสูงหรือพระอรหันต์นี่ต้องมีความพิสดารต่างๆหลายอย่าง เราไปให้ความสำคัญไปให้ค่ากับเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์มาก จนลืมไปว่าไอ้สิ่งสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่การพ้นทุกข์ที่ปาฏิหาริย์มันก็เหมือนกับเทคโนโลยี คนที่มีเทคโนโลยีอยู่กับมือ มีโทรศัพท์มือถือมี สามารถนั่งเครื่องบินไปไหนมาไหนได้พวกนี้ก็ไม่ใช่ว่ามี มีความสุขแล้วก็มีความทุกข์อยู่เหมือนกัน บางทีชาวบ้านธรรมดาที่เขาไม่มีอะไรไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีเทคโนโลยีมากมายก็มีความสุขได้ เคยมีคนท้าผู้เจ้าว่าเนี่ยผู้เจ้าเนี่ยไม่มีความสุขหรอกนะสู้พระเจ้าพิมพิสารไม่ได้ พระเจ้าพิมพิสารมีความสุขมากกว่า ก็พิสูจน์กัน วิธีพิสูจน์ก็ง่ายๆไม่ต้องใช้ ความพิสดารหรืออิทธิปาฏิหาริย์อะไรมาก พระเจ้าก็เปรียบเทียบว่าเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะ สามารถที่จะ นั่งอยู่นิ่งๆไม่ไหวติงไม่พูดกับใครได้ไหมเจ็ดวัน พวกนิครนที่ท้าพระเจ้าก็บอกว่าไม่ได้หรอก แล้วถ้าหกวันล่ะก็ไม่ได้ แม้ลดมาเหลือหนึ่งวันเนี่ยก็ไม่ได้ แต่พระพุทธองค์บอกว่าพระองค์ทำได้อยู่นิ่งๆไม่ไหวติง นะไม่พูดกับใครเลยหนึ่งวันก็ทำได้สองวันก็ทำได้เจ็ดวันก็ทำได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องพิสดารอะไรนะเป็นเรื่องแต่เป็นเรื่องของการที่ เมื่อมีความสุขแล้วจิตก็นิ่ง นิ่งแล้วมันนิ่งที่แรกก็นิ่งที่กายนะต่อไปก็นิ่งที่ใจต่อไปก็นิ่งที่กายด้วย นะไม่ได้วัดกันไม่ได้แสดงว่าไม่ได้อวดความเก่งกล้าสามารถด้วยอิทธิปาฏิหาริย์อะไร แต่ใช้วิธีง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถจะ เห็นได้นะแล้วก็เข้าใจได้ อันนี้เราไปเข้าใจว่าการปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานนี่มันต้องเป็นเรื่องของ ความลี้ลับเรื่องของความพิสดารเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ นั่งแล้วก็ต้องเห็นสีเห็นแสงนะสามารถถ่ายใจได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลพลอยได้เป็นเป็นของแถมนะแต่ไม่ใช่เป็นสาระไม่ใช่เป็นแก่นของการปฏิบัติในพุทธศาสนา ไอ้เรื่องทำอะไรพิสดารแปลกๆเนี่ยพวกโยคีก็ทำได้เยอะ บางทีก็ไปนั่งอยู่บนภูเขาน้ำแข็ง ถอดเสื้อ นะถอดเสื้อแต่ว่า สามารถที่จะ อยู่ได้ ท่ามกลางอากาศที่มันหนาวเหน็บ อันนี้บางทีพระอรหันต์ก็ทำไม่ได้นะแต่ว่า ไม่ได้เสียหายอะไรที่ทำไม่ได้เพราะว่า คนที่ทำได้อย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะพ้นทุกข์นะ หรือพวกโยคีที่ทำทุกขกิริยา สามารถที่จะเอาตัวฝังไว้ในดินไม่หายใจ นะเป็นชั่วโมงชั่วโมง ก็ทำได้นะแต่ว่าพวกนี้พ้นทุกข์ไหมก็ยังไม่พ้นทุกข์ เดี๋ยวนี้ก็มีบางคนนะที่สามารถที่จะ กลั้นหายใจได้ หลายนาทีเลย นะกลั้นหายใจอยู่ในน้ำได้สามสิบนาทีก็ก็ยังอยู่ได้ แต่ถามว่า วิธีแบบนี้ช่วยพ้นทุกข์ไหมก็ไม่ สิ่งที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้คือเรื่องของความยึดติดถือมั่นในตัวตน ซึ่งตรงนี้แหละมันต้องอาศัยความรู้สึกตัวเข้ามาช่วย อย่างที่บอกไว้แล้วว่าคนเราถ้ามีความรู้สึกตัวแล้วเนี่ยไอ้ตัวตนตัวกูมันก็ไม่มี มีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่ตัวกูก็หายไป แต่มีตัวกูเมื่อไหร่ไอ้ความรู้สึกตัวก็หายไปเหมือนกัน ไอ้ความรู้สึกว่าตัวกูหรือว่าตัวฉันเนี่ยสำคัญ มีคนเขาบอกว่าเนี่ย สุขได้เมื่อไม่มีตัวฉัน สุขได้เมื่อไม่มีฉัน สุขได้เมื่อไม่มีฉันคือว่าเมื่อมีความยึดติดถือมั่นในตัวฉัน มีฉันเมื่อไหร่มันก็มีปัญหาเมื่อไหร่ฉันมีปัญหาไม่มีฉันก็ไม่มีปัญหา ไอ้คำว่าฉันในความยึดติดในตัวตน นะอิทธิปาฏิหาริย์นี่มันก็มีแต่ทำให้หลงตัว หลงตัวหรือถือตัวมากขึ้น ในการปฏิบัติบางทีมัน มันง่ายหรือมันมันสามัญจนบางทีเราเรานึกไม่ถึงว่าว่ามันจะง่ายอย่างนั้นหรือเพราะเราไปคิดว่ามันต้องใช้วิชาใช้วิธีการยากๆทุกวันนี้เราพอเราไม่เข้าใจเรื่องการปฏิบัติ เราก็เลยเห็นมันเป็นเรื่องลี้ลับซับซ้อนไป ในการปฏิบัติเนี่ยนะ สติปัฏฐานซึ่งเป็นทางสายเอกที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย มันก็คือการที่เรารู้สึกตัวอยู่ แล้วก็ระลึกได้ ระลึกได้ ระลึกรู้ในกายและใจ ให้กายและใจ มันอยู่กับปัจจุบัน นะกายมันอยู่ปัจจุบันอยู่แล้วแต่ใจไม่ค่อยชอบอยู่กับปัจจุบันเท่าไหร่ ใจมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ มันไปส่งออกนอก หรือไม่มันก็มันก็ไม่เข้าไปอยู่ในอดีตกับอนาคต อดีตกับอนาคตนี่ก็เป็นเรื่องความคิดทั้งนั้น นะอดีตผ่านไปแล้วแต่ว่าไอ้ความคิดในเรื่องอดีตมัน มันชอบมาหลอกหลอน นะคนเราทุกข์ก็เพราะเรื่องอดีตกับอนาคตนะ อดีตผ่านไปแล้วก็ไม่ยอมให้ผ่าน เรื่องเจ็บช้ำน้ำใจผ่านไปแล้วก็ยังเก็บเอามาไว้ทิ่มแทงตัวเอง ทุกวันนี้นี่เราทำร้ายตัวเองด้วยการเอาเรื่องราวในอดีตนี่มา มาบั่นทอนตัวเองมาก หรือไม่ก็ไป ปรุงแต่งกังวลกลัวกับเรื่องอนาคต เรื่องอนาคตยังมาไม่ถึงก็กลัว เรียกว่าตีตนไปก่อนไข้ เราเป็นห่วงเรื่องงานเรื่องการ พอเป็นห่วงแล้วนะ มันก็ปรุงแต่งไปว่าถ้ามันเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้จะทำยังไง มันเป็นแค่ความคิด แต่บางทีมันก็หลงเชื่อจริงๆว่าเป็นความจริงนะ หรือเวลาเจ็บเวลาป่วย ยังไม่ทันเป็นอะไรแต่คิดไปแล้วว่าถ้าเกิดเป็นมะเร็งล่ะ จะทำอย่างไร พอมันคิดแค่นี้แหละ ทรุดทันทีเลย นะคนบางคนเนี่ยนะตัวซีด ก็คิดไปล่วงหน้าแล้วว่าสงสัยจะไตวายแล้วมั้งหรือว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า พอคิดแบบนี้เข้านะมันไม่มีเรื่องไม่มีแรงเลยนะ ต้องไปให้หมอเวลาไปหาหมอนี่ต้องนั่งเปลต้องนอนเปลมา มีคนหนึ่งแม่ป่วยอยู่ที่ต่างจังหวัด นะทุกเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด ใจนี่ก็เป็นห่วงว่าแม่ว่าจะมีอาการ ร้ายแรงหรือเปล่า วันหนึ่งเนี่ยขณะที่ทำงานอยู่ก็มีโทรเลขมา โทรเลขนั้นเนี่ยบอกว่ามาจากบ้านของตัวเองที่แม่เนี่ยพักอยู่ พอได้โทรเลขแค่นั้นแหละแกทรุดเลยนะ ทรุดเลยเป็นถ้าจะเป็นลมเลย นะร้องห่มร้องไห้ คนก็มาถามว่าร้องห่มร้องไห้ทำไมก็บอกว่า มีโทรเลขจากที่บ้านมา แม่เสียชีวิตแล้วล่ะ คนที่มาถามก็ หันไปมองที่โทรเลขปรากฏว่าโทรเลขนี่ยังไม่ทันจะเปิดซองเลย ยังไม่ทันจะฉีกซองเลย ก็เลยถามอ้าวยังยังไม่ฉีกซองแล้วรู้ได้ยังไง ว่าแม่เสียแล้ว เขาก็บอกว่าก็ถ้าแม่ไม่เสียจะส่งโทรเลขมาทำไมร้อยวันพันปีไม่เคยส่ง ปรากฏว่า พอให้ฉีกโทรเลขดูปรากฏว่าแม่โทรมาบอกว่าถ้ากลับไปบ้านเที่ยวหน้าก็ให้ช่วย ซื้อยายาอย่างนี้ยี่ห้อนี้มาให้ด้วย แบบนี้ก็มีนะ ประเภทว่า ตีตนไปก่อนไข้ ปรุงแต่งเรื่องขึ้นมาแล้วก็เชื่อว่าเรื่องที่ปรุงแต่งนี้เป็นความจริง แต่เดี๋ยวนี้คนเรานี่ไม่ค่อยรู้เท่าทันความคิดเท่าไหร่ มันเพลินไปกับความคิดมาก หรือไม่ก็ไปหลงกับความคิด ไม่รู้ทันว่าตัวเองนี่ชอบปรุงแต่งคนธรรมดาก็ก็ชอบปรุงแต่งความคิดนะนะมีความคิดปรุงแต่งไปเรื่อย แต่ว่าถ้ารู้ว่ามันเป็นแค่ความคิดมันไม่ใช่ความจริงก็ไม่มีอะไร แต่เราเผลอไงเราไม่รู้สึกตัวเราลืมสติไป อันนี้ไงที่เรียกว่าไม่รู้ใจไม่รู้กายไม่รู้ใจ ลืมกายลืมใจไม่รู้เท่าทัน ในสมัยพุทธกาลก็มีนะมีพระรูปหนึ่ง ก็ไปหาอุปัชฌาย์ได้ผ้าจำนำพรรษามาสองผืน ก็เอาผ้าจำนำพรรษาผืนหนึ่งให้กับอุปัชฌาย์อุปัชฌาย์ก็ไม่รับบอกว่ามีแล้ว นะพระรูปนั้นก็เสียใจน้อยเนื้อต่ำใจว่าถวายให้อุปัชฌาย์อุปัชฌาย์ไม่รับ ใจนี่ผ่านคิดจะสึกขึ้นมาเลย เราสึกขึ้นมาแล้วคิดยังไงต่อคิดว่าโอ้ฉันจะเอาผ้าผืนนี่แหละที่ ที่อาจารย์ไม่รับเนี่ยจะไปขาย ขายแล้วก็จะเอาเงินไปซื้อแพะ ซื้อแพะแล้วก็จะเอา มาเลี้ยงเอาลูกมัน เมื่อได้ลูกแล้วก็จะขาย แล้วพอมีเงินแล้วนี่ก็จะก็จะได้แต่งงานมีครอบครัว มีครอบครัวแล้วก็จะมีลูก เมื่อมีลูกแล้วเนี่ยฉันก็จะพาลูกเนี่ยมา มาเยี่ยมอุปัชฌาย์ พาเมียมาด้วย นะคิดปรุงแต่งไปเรื่อยนะ ปรุงแต่งไปกระทั่งว่าขณะที่พาลูกพาเมียขึ้นมาบนเกวียนนะ ตัวเองขี่เกวียนแม่นี่ดูแลลูกอยู่บนเกวียน ปรุงแต่งไปต่อว่าแม่นี้ไม่เอาใจใส่ลูกปรากฏว่าลูกตกลงมาจากเกวียน พอคิดได้เช่นนี้นี่เจ้าตัวก็โกรธเลยนะโมโหเอาปฏักนี่ตีเมีย ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังปรุงแต่งนี่กำลังกำลังพัดให้อุปัชฌาย์อยู่ ก็เลยเอาพัดนี่ตีอุปัชฌาย์ไปเลย เพราะตอนนั้นกำลังปรุงแต่งว่าเอาปฏักตีเมียที่ทำให้ลูกนี่ตกเกวียนไป เนี่ยคนเราบางทีปรุงแต่งแล้วมันกลายเป็นเรื่องจริงเรื่องจังนะ อันนี้ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่ว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรง ที่ทำให้คนเนี่ยทุกข์ บางทีถึงกับตายได้เพราะตรอมใจ หมอบอกว่าเป็นมะเร็ง พอบอกเป็นมะเร็งนี่โอ้ยตายเลยหมอบอกว่าอยู่ได้แค่สามเดือน กลุ้มใจมาก ปรุงแต่งไปสารพัดต่างๆนานาว่าจะทำอย่างไร ถ้าอยู่ได้แค่สิบสองวันก็ตายแล้ว นะไม่ได้ตายเพราะมะเร็งนะตายตายเพราะความที่ปรุงแต่ง อันนี้ก็ให้เราพยายามนะให้เรารู้เท่าทันความคิดนึกของเรา มันมีความปรุงแต่งเกิดขึ้นก็ดีแล้วนะแต่อย่าไปหลงเชื่อมัน ก็ถือว่ามันเป็นอุปกรณ์สำหรับการฝึกให้เรามีสติมากขึ้น นะแล้วก็ทำให้เรารู้จักใจของเราว่าใจของเรานี่มันชอบปรุงแต่งอย่างไรบ้าง อย่าไปหลงเชื่อมันรู้จักทักท้วงมันบ้าง ถ้าเรามีสติเราจะทักท้วงมัน เพราะเราจะไม่เผลอปรุงไม่เผลอคิด ไม่เผลอเชื่อมันคือความจริง หรือเพราะเรื่องที่ยังมาไม่ถึงนี่ ถ้ามันยังไม่มาไม่ถึงนี่เราก็จะไม่ไปหลงเชื่อว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น เราก็จะเผื่อใจไว้เสมอว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่คนไม่ค่อยมีความคิดที่จะทักท้วงเท่าไหร่เพราะมันลืมตัวไปแล้วเพราะไม่มีสติ